กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปาย พ้อกันยามบ่ายๆค่ำๆพี่น้อง หลังจากฟ้าหลังฝน บรรยากาศท้องทุ่งพี่น้อง หลังจากฝนตกตั้งแต่ 10 โมงพี่น้อง หัวแต่หยุดกะเลยถือโอกาสมาเก็บบรรยากาศท้องทุ่ง ฝากพี่ฝากน้องพี่น้อง นาแปลงนี่ป้าหน่อยกะหว่านไปเมื่อวันที่ 10 พฤษภาคมพี่น้อง ก็ถือว่ามื้อนี้ 10 มื้อพอดี เปอร์เซ็นต์การงอกก็ถือว่าดีพอสมควรพี่น้อง ก็ถือว่างอก 80% พี่น้อง ก็ประมาณนี้แหละครับ ท้องทุ่งบ้านนอกคอกนาเฮา บรรยากาศนาปีพี่น้อง ข้าวนาปีช่วงนี้ก็เข้าสู่ฤดูฝนแล้วพี่น้อง บางจังหวัดก็ตกหนักแฮง บางจังหวัดก็พอไปโปรยรินๆพี่น้อง บ้านป้าหน่อยก็ถือว่ามื้อนี้ฝนตกดีพี่น้อง ก็ได้น้ำในนั้นอยู่ ดินก็เริ่มอุ้มน้ำแล้วพี่น้อง ข้าวก็เริ่มงอกแล้วพี่น้อง เก็บบรรยากาศท้องทุ่งมาฝากพี่ฝากน้องพี่น้อง ก็ถือว่าข้าวหอมมะลิ 105 แปลงนี้พี่น้อง แปลงนี้ปีนี้ป้าหน่อยว่าจะเฮ็ดเป็นข้าวนาอินทรีย์พี่น้อง เพราะว่าจะบ่ใส่ปุ๋ยเคมีพี่น้อง ก็มาลองเบิ่งว่าผลผลิตจะเป็นจั่งใดพี่น้อง ก็แปลงนี้ก็เก็บไว้กินเองพี่น้อง แปลงนี้ก็เก็บไว้กินเอง ก็เก็บบรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้อง ที่อยู่กรุงเทพฯกรุงไทยหรือต่างจังหวัดหรือต่างประเทศพี่น้อง บ้านนอกคอกนา โซนจังหวัดสุรินทร์ บรรยากาศท้องทุ่งพี่น้อง ฟ้าหลังฝนพี่น้อง ก็ถือว่างอกกะได้ประมาณ 5 เซนแล้วพี่น้อง กะดีอยู่พี่น้อง กะ 80% ก็ถือว่าโอเคพี่น้อง แปลงนี้กะหลังจากราคาข้าวมันตกต่ำ เฮากะจะมาเฮ็ดเป็นปุ๋ย เฮ็ดเป็นนาอินทรีย์ไปเลยพี่น้อง บ่ต้องใส่ปุ๋ย เป็นจั่งใดล่ะพี่น้อง คิดว่ามันจะได้ผลผลิตดีบ่ ข้าวจะเต็มเม็ดเต็มหน่วยดีบ่ การที่ใส่ปุ๋ยเคมีกับบ่ใส่ปุ๋ย มันจะต่างกันตรงที่เม็ดนั่นแหละพี่น้อง เม็ดก็จะต่างกันพอสมควรอยู่พี่น้อง แปลงนี้ป้าหน่อยกะ ปีก่อนนั่นกะเฮ็ดเป็นนาอินทรีย์ แต่ปีที่แล้วนะ ปี 67/68 ป้าหน่อยใส่ปุ๋ยเคมีแปลงนี้ ก็เลยว่าปีนี้จะลองเฮ็ดอินทรีย์เบิ่งพี่น้อง ก็เก็บบรรยากาศท้องทุ่งฝากพี่ฝากน้อง หลังจากราคาข้าวพี่น้อง ราคาข้าวเปลือกเจ้านาปัง ราคาต่ำสุดกะตันละ 5,800 บาท สูงสุด 7,000 บาทต่อตัน ข้าวเกี่ยวสดเด้อพี่น้อง ส่วนราคาข้าวเปลือกหอมมะลิ ข้าวนาปี ปี 67/68 ข้าวแห้งกะอยู่ที่ตันละ 15,500 บาท สูงสุดกะ 17,000 บาท ส่วนจังหวัดสุรินทร์บ้านป้าหน่อยกะราคาอยู่ที่ 16,000 ถึง 16,300 บาท บางโรงสีเพิ่นก็ขึ้นป้ายไว้ 16,000 บาท ข้าวแห้งความชื้นบ่เกิน 15% ข้าวนาปีพี่น้อง ก็เก็บบรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้องได้รับชมบรรยากาศท้องทุ่งบ้านนอกคอกนาเฮาพี่น้อง บรรยากาศท้องทุ่งพี่น้อง พี่น้องที่เฮ็ดงานอยู่ทางกรุงเทพฯ กรุงไทยฝากข้าว เก็บบรรยากาศฝากพี่ฝากน้องเนาะ อ้าว สำหรับคลิปนี้ก็เก็บบรรยากาศส่ำนี้ฝากพี่ฝากน้อง ก็มักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม มื้อนี้ก็บ่มีสาระหยังดอกพี่น้อง ก็เก็บบรรยากาศฝากพี่ฝากน้องที่อยู่ทางกรุงเทพฯ กรุงไทยเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พี่น้อง FC สุขภาพร่างกายแข็งแรง บ่เจ็บบ่จน ร่ำรวยเงินทองกันสู่ผู้สู่คน สำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่า สวัสดีครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ